สวัสดีทุกคน Ae My Life ค่ะ วันนี้เอจะมาแนะนำ ที่พักแคปซูลย่านอูเอโนะนะคะ ที่นี่ก็คือ TOMARIYA Ueno การเดินทางก็ไม่ได้ยากนะคะ จากสถานีอูเอโนะนะคะ ให้เพื่อนๆมองป้ายทางออก อิริยาเกรตนะคะ เดินตาม Google Map เข้ามาได้เลยค่ะ ประมาณ 410 เมตรเท่านั้นนะคะ สำหรับที่พักที่นี่นะคะ ก็อยู่ใกล้สถานี แล้วก็มีร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้ๆนะคะ ใกล้ตึกม่วง ใกล้อเมโยโกะนะคะสำหรับการจองเนี่ย เราจองแบบชั้นสุภาพสตรีล้วนนะคะ ได้มาในราคา 3 คืน 4,184 บาทค่ะ ตกคืนหนึ่งก็ประมาณ 394 บาทนะคะ เมื่อเข้ามาถึงด้านในแล้วจุดเช็คอินจะมีพนักงานคอยต้อนรับนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณฝากกระเป๋าสัมภาระกับ ห้องซักผ้านะคะ จะอยู่โซนเดียวกัน ตรงนี้ก็คือส่วนบริเวณล็อบบี้นะคะ ที่ล็อบบี้จะมีจุดน้ำดื่มนะคะ แล้วก็ กระติกน้ำร้อนบริการนะคะ ส่วนห้องน้ำของชั้นล็อบบี้นะคะ ก็ สะอาดสะอ้านเลยค่ะ เรากดลิฟต์ขึ้นมาชั้น 2 ที่เราได้จองไว้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ รับรหัส จากตอนที่เราเช็คอินนะคะ แล้วเราก็ เดินเข้ามาเลยค่ะ นี่ต้องกดรหัสตรงนี้นะคะ พื้นที่ภายในนะคะ ก็กว้างขวางมีจุดให้วางสัมภาระตรงนี้ได้นิดหน่อยนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเดินเข้าห้องพักนะคะ เราต้องถอดรองเท้าไว้ในล็อกเกอร์แบบนี้ก่อนนะคะ บรรยากาศที่พักที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ มีทั้ง ชาวเอเชียแล้วก็ชาวยุโรป สำหรับเตียงนอนเบาะนอนของที่นี่นะคะ สะดวกสบายค่ะ กว้างขวาง สะอาด ผู้เข้าพักที่นี่ก็ไม่ส่งเสียงดังรบกวนกันนะคะ ตรงหน้าห้องแคปซูลอาจจะวางกระเป๋าสัมภาระได้นิดหน่อยนะคะ อันนี้ตู้นอนของเราค่ะ ที่นี่มี Wi-Fi ให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำจะมีไดร์เป่าผม ที่หนีบผม อ่างล้างหน้าและกระจกแต่งตัวให้ 4 จุดนะคะ ห้อง shower อาบน้ำจะมีทั้งหมด 3 ห้องค่ะ ห้องสุขาจะมีทั้งหมด 4 ห้องนะคะ ที่นี่มีแชมพู สบู่อาบน้ำ conditioner บริการนะคะ จะได้ผ้าเช็ดตัว 1 ผืน แต่ที่นี่นะคะ ผ้าเช็ดตัวเนี่ยจะเปลี่ยนให้ทุก 3 วันนะคะ สรุปแล้วที่นี่คือถูกใจนะคะ จุดต่อปลั๊กไฟเพื่อนๆสามารถต่อได้บริเวณที่อยู่ตรงหัวนอนเราเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Ae My Life ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ